Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz nine channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม The Battle Cats ครับ วันนี้เราจะมาเล่นด่านบุฟเฟ่ผลไม้นะ คือเราเล่นไอ้ระดับยากไปแล้วไง ทีนี้เราก็จะมาเล่นด่านเชี่ยวชาญบ้างนะครับ เอจำไม่ได้ว่ามันด่านเดียวมันมีผลไม้หลายสีหรือมันต้องเล่นหลายๆด่านนะ อ่ะเดี๋ยวเราจัดทัพสู้กับธาตุลอยไปก่อนแล้วกันนะครับ แต่ถ้ามันมีสีอื่นแล้วเราจะรอดไหม รอดดีเนาะ มันไม่น่าจะยากมาก เพราะว่าตอนนี้ด่านผลไม้เปล่งแสงเปล่งสีอะไรเนี่ย เราชนะได้เกือบทุกด่านแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด่านยากด่านง่ายนะ หรือด่านบ้าคลั่ง ยกเว้นไอ้ชั่วเปล่งแสงนี่แหละ ด่านชั่วเปล่งแสงนี่คือเราต้องไปเล่นด่านประตูอากุก่อน อ่า จะว่าไปยังไม่ได้เล่นด่านประตูอากุเพิ่มเลยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็เล่นไปพักหนึ่งจนเลเวล ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม แล้วก็ลบคลิปไปแล้วเรียบร้อย <laughs> ต้องมานั่งอัดเกมใหม่นะ อ่ะ มาทุกคน ก็เดี๋ยวขอจัดทีมแป๊บหนึ่งนะครับ เราเอาแมวมนุษย์ป่าลงด้วยแล้วกัน โจมตีแรงดีนะ เซตนี้น่าจะพอไหวไหมฮะ แต่ถ้าเราใส่ธาตุลอยไปหมดเลยอะ แล้วถ้าสมมติเราเจอธาตุอื่นที่ไม่ใช่ธาตุลอยเราจะสู้ไหวไหม ไหวดิ <laughs> บอกตัวเองไว้ว่าน่าจะสู้ไหว อ่ะ ลุยครับ ความอิจฉาสีเขียววงเล็บเชี่ยวชาญ สีเขียวนี่ธาตุลอยแน่นอนนะ หลังจากที่เราเล่นมาพักใหญ่เราก็มีประสบการณ์ในการเดาชื่อด่านนะครับ เดาด่าน เดาชื่อด่าน แล้วก็เดามอนในด่านนะ นี่เจอกระโดดหยงเป็นไงเล่า ทีเดียวตายเลย แต่ด้วยความที่มันเป็นระดับเชี่ยวชาญมันต้องยากพอสมควรแล้ว เฮ้ย งั้นแสดงว่าอาจจะมีด่าน ด่านยากเพิ่มขึ้นอีกด่านหนึ่งใช่ไหม บ้าคลั่งอะไรแบบเนี้ย อ่ะ ก็น่าจะได้ทำอีกคลิปหนึ่งครับ เออ ทุกคนเย็นนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีคลิปหรือเปล่านะ เพราะว่าแม่ให้พาไปบ้านตาอีกแล้วนะครับ <laughs> ถ้าจะมีก็อาจจะดึกๆเลยอ่ะ อาจจะแบบตอนกลับมาจากบ้านตานะครับ แต่ว่ายังไงตอนกลางวันเดี๋ยวลงคลิปนี้อยู่แล้วเนาะ ด้วยความที่เราเตรียมกองทัพแมวนะครับ ที่เก่งกับธาตุลอยมา ด่านนี้เลยไม่เลยไม่ได้ยากสำหรับเราเท่าไหร่ แบบนี้สู้ได้แน่นอนนะครับ และแน่นอนว่าน่าจะ drop ผลไม้สีเขียวหรือไม่ก็เมล็ดผลไม้สีเขียวนะ เมล็ดผลไม้สีเขียว ใจอยากได้ อ๋อ มันเล่นต่อไปเลย สีม่วง สีม่วงธาตุดำ แล้วไม่ได้พกแมว <laughs> เอาไม่เป็นไร เรายังมีอิซานากิแล้วก็แคสลี่นะครับที่ช่วยได้อยู่ รวมทั้งแคนแคนที่ตบเก่งนะครับ แล้วก็มีแมวส่งของที่ช่วยเรารอดมาหลายด่านแล้วนะ นี่ไปเลย เอาแคสลี่กันก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องมาเป็นกองทัพแน่นอน แล้วก็ตีเซิร์กดักไว้ก่อนนะ ตีเซิร์กดักไว้ก่อน นี่เห็นไหม ทั้งแมวส่งของแล้วก็แคนแคนนะครับ พอช่วยเหลือเราได้เยอะนะ ระหว่างนั้นเราก็ส่งแมวตัวอื่นไปด้วยนะครับ อืม เข้าใจแล้ว เราควรจะใส่แมวหลายๆธาตุเข้ามาในทีมเนาะ ถ้าเราจะไปเล่นด่านบุฟเฟ่ผลไม้นะครับ เพราะว่ามันจะเล่นต่อไปเรื่อยๆนะ อย่างด่านแรกเป็นด่านลอยนะครับ ธาตุลอย ด่านนี้ธาตุดำ ด่านต่อไปเดาว่า เดี๋ยวอะไรบ้างอะ เอเลี่ยนเหรอ เอ มันจะมีสีแดง สีเหลือง สีฟ้า ที่เรายังไม่ได้เล่นใช่ไหม ด่านหน้าสีแดงหรือเปล่า สี อืม จะต้องรอดู แต่ด่านนี้น่าจะชนะแหละ แหม จะไม่ชนะได้ไรล่ะ ได้ยังไงล่ะ มีตัวโกงทั้งสองตัว นี่ไงสีแดงมาแล้ว สีแดงสบายครับ แคนแคนกับ อ่า แมวส่งของจัดการได้อยู่แล้ว อันนี้เราไว้ใจสองตัวนี้ได้เลยนะ ถ้าใครมีแมวฮิปฮอปวิวัฒน์ให้เป็นร่างสามนะครับ รวมทั้งไข่ N ศูนย์ศูนย์หนึ่งหรือหนึ่งศูนย์หนึ่งนะ นั่นแหละ เคยบอกไว้นานแล้ว เราไปหาดูได้นะครับ พยายามวิวัฒน์ซะแล้วเราก็จะได้แมวที่เก่งมากๆนะ สองตัวนี้ บอกเลยว่าสองตัวนี้พาผมมาไกลเหมือนกัน รวมทั้งแคสลี่แล้วก็อิซานากิด้วยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ตอนสุ่มก็อยากให้สุ่มตู้ตาฟ้านะ อืม ก็จะมีโอกาสลุ้นอยู่ ผมก็ได้มาจากตู้ตาฟ้านี่แหละครับ แต่ว่าตอนนี้น่าจะอีกนานเลยกว่าผมจะสุ่มได้นะ เพราะว่าผมเอากระป๋องอาหารไปผ่านกระดาษกระแทกสีฟ้าหมดแล้วนะ ว่าจะทำคลิปลงแต่ว่าด้วยความที่มันเป็น iOS ระบบใหม่ ก็เลยเผลอลบไปแล้วด้วย เคลียร์ไปเลย เสียดายเหมือนกัน แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เราเล่นใหม่ได้เรื่อยๆ เกมนี้มันยังมีให้เราเล่นอีกหลายด่านเนาะ มาต่อกันที่ภาพลวงตาสีฟ้านะครับ เฮ้ย อันนี้มันด่านที่สี่แล้วเนาะ อีกด่านหนึ่งคือสีอะไร สีเหลืองเหรอ อ๋อ ถ้าด่านสีเหลือง ผมว่ามันบอกว่ามันเป็นบุฟเฟ่ผลไม้เปล่งแสง งั้นแสดงว่าอาจจะมีผลไม้ epic ให้เราได้ ได้เล่นด้วยนะด่านนั้น เฮ้ย ด่านนี้มีหมูเวฟ แต่แคนแคนเราอัพ talent ให้มันโจมตีเอเลี่ยนได้ บอกเลยว่าสบายอยู่ ถือว่าช่วยได้อยู่ ตอนแรกกะว่าจะเอากองทัพมาตีแค่ธาตุลอยไง ดีแล้วล่ะที่เอาตัวอื่นใส่มาด้วย ไม่เอาธาตุลอยจ๋า ไม่งั้นก็โอกาสชนะก็น้อยนะ รังสีแห่งทอง โอ้ย แล้วธาตุเทพตัวไหนสู้ได้วะเนี่ย แคนแคนตบตายไหม ต้องลองดูก่อนนะ ถ้าแคนแคนตบแล้วตายเลยก็โอเค อืม เยี่ยมมาก เรียก Uber ได้ตั้งแต่ตอนแรกก็คือช่วยทีมได้เยอะนะครับ มีโอกาสชนะสูงมาก เอาแคสลี่ไปก่อนแล้วกัน แคสลี่ตีเซิร์กซะ แคสลี่เจ้าลุยเลย นี่ เอาเซกระแทกมาก็กระแทกกลับนะ แต่ไม่ตายนะ ผมละเบื่อเจ้าคิงคองตระกูลคิงคองมากเลยคิงคองทุกธาตุไม่ว่าจะเป็นธาตุไหนก็ตามมาตีเร็วๆตีแรงๆ แต่เราก็ผ่านมันมาได้นะครับ อนาคตอาจจะเจอธาตุอื่นอีกเยอะเลยนะ ล่าสุดเพิ่งได้ข่าวว่ามีธาตุนักปราชญ์อีกเหรอครับ โอ้เย่ ฉันจะชนะได้หรือเปล่า เมล็ดผลทำไมมันได้เมล็ดผลไม้เยอะจังอะจูบิลี่ผลไม้เหมียวอันนี้ มีโอกาสได้ผลไม้ epic ซึ่งด่านนี้รวมหลายธาตุด้วยนะ ต้องรีบจัดการครับ ต้องพยายามเรียก Uber ให้ไหว เรียกแคสลี่มาก่อน แล้วก็ตามด้วยอิซานากินะครับ จากนั้นเราก็ปล่อยทับแมวให้มันต้าน ต้านแมวไว้ก่อน และที่สำคัญก็คือมีเจ้าตัวนี้ด้วยครับ ฮิปโปโลหะ ซึ่งเราไม่ได้พกตัวตีติดคลิมาเลย แต่ก็ชนะได้อยู่แล้วล่ะนะ เพราะว่าเราผ่านด่านนี้มาบ่อยแล้วนะครับ แค่มีสองตัวนี้ก็โอเคแล้ว แคสลี่แล้วก็อิซานากิอย่างที่บอกนะครับ รวมทั้งแคน อ่า แคนแคนแล้วก็แมวส่งของด้วยนะ โอเค ก็คลิปนี้ก็จะมาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ว่าจะทำคลิปอะไรนะ และที่สำคัญได้เล่นพระเจ้าแมวสามไปอีกนิดนึงแล้วนะ เจอแล้วครับ เจอตัว เจอเจ้าตัวนั้นแล้วที่ตีเวฟนะ แต่ไม่สปอยเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าผมผ่านมันหรือเปล่า หรือว่าไม่ผ่าน แล้วถ้าไม่ผ่านต้องทำยังไงเนี่ยฮะ มันต้องมีวิธีสู้ครับ หลายคนบอกไว้แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ก็โอเค คลิปนี้ก็จะจบไปกับการตีป้อมแตกนะครับ ได้ผลไม้อะไรอ่ะ อ่า ผลไม้เอพิกครับ ก็คลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ นั่นไง ด่านบ้าคลั่งจริงด้วย ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย
อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจมนุษย์ คำสอนมีบรรทัดท่านสอนไว้ อย่าไปเปลืองเนื้อเปลืองตัวและเปลืองใจคิดดีๆก่อนที่จะเลือกใครมาเป็น แฟนเรา